สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาสวนเนาะที่เราก็มาหว่านพวกผักที่ขึ้นฤดูหนาวเนาะ อันนี้พวกผักกาด นี่ไงเราเอา พวกนี้ แทนเนาะกันแมลงไง ไม่ค่อยใช้สารเคมีแต่แมลงมันเยอะก็เลยต้องกางมุ้งเนาะถ้าหิมะละลายอ่ะมันเริ่มเน่าใช่ไหมล่ะ แต่ สีม่วงเนี่ยกระหล่ำสีม่วงเนี่ย มันยังแข็งเราก็เอามาผัดมาอะไรอ่ะ มันอร่อยนะ สีม่วงเอาไปทำเกี๊ยวสะก็อร่อย มันเป็นแบบเกี๊ยวสะสีม่วงไปเลยอ่ะ ขึ้นชื่อเลยนะของจังหวัดอะไรเนาะ เกี๊ยวสะสีม่วงอร่อยอร่อยเราเคยไปเที่ยวอ่ะแล้วทีนี้เราก็ไปกินโอ้ติดใจมากเลยอ่ะเกี๊ยวสะสีม่วงอ่ะเราก็เอ๊ะเขาใช้อะไรเนาะเขาใช้อะไรเนาะเราก็ถามพนักงานเขาเนาะเขาบอกว่าอ๋อใช้กะหล่ำค่ะกะหล่ำสีม่วงว่าอย่างนี้เนาะนี่ไง ตะไคร้เรา แต่ก็น่าสงสารอยู่นะแบบอะไรนะคนทางโตเกียวอ่ะเขาไม่มีที่นะเขาต้องได้เช่าที่อ่ะ เหมือนกับไอเนี่ย เพื่อนเราอ่ะเนาะ เขาก็เช่าที่นะ เช่าที่แบบเล็กๆเองอ่ะ ที่ของเพื่อนเรานะ เล็กๆเองนะ พอเดินได้อ่ะ แต่เขาปลูกแบบสารพัดผักเลยนะน่ารักมากเลยกระจุงกระจิงเลยแหละ <laughs> เพื่อนๆเคย ดูข่าวไอ้นั่นไหม ข่าวคนขโมยดวงอ่ะ ที่ออกโหนน่ะ แล้วทีนี้เราก็มาคิดถึงละครเรื่องนึงอ่ะ เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเมื่อ2 ปีก่อนเราดูนะละครเก่ารีรันน่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จำขึ้นมาได้อ่ะว่าเอ๊ะเราก็เคยดูนะเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะเราก็ไปเสิร์ชหาเนาะ ท้ายอ่ะ ที่เขาบอกว่าสมัยนู่นกรุงศรีอยุธยาไหมถ้าเราจำไม่ผิดนะ ถ้าข้อมูลผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เขาจะเอาคนมาบูชาเสาหลักเมืองไง อินจัน มั่นคงอ่ะ สี่ชื่อนี้แหละถ้าใครแบบชื่อนี้นะก็จะโดนเอาไปบูชา เป็น เพื่อมันเป็นพิธีของพราหมณ์อ่ะเพื่อที่จะไม่ให้ มีอุทกภัยมีอะไรนะภัยอะไรที่แปลกๆอ่ะพวกเป็นโรคพวก ทำให้ บ้านเมืองเจริญ รุ่งเรืองอะไรประมาณเนี้ยเนาะเท่าที่เราแบบเรียนเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะโดน เหมือนว่าเปลี่ยนไปเนาะตามยุคสมัยอุ๊ยแตง แต่เพื่อนๆน่ะคิดว่าอันนั่นไหมอุ้ยเราจะเอาไปตำแตง เราว่ามันไอ้นั่นนะ มันโหดร้ายเกินไปเนาะ เขาก็เหมือนเปลี่ยนนะเนาะท่านก็ เริ่มเปลี่ยนเนาะว่าเฮ้ยไม่เอาไม่ทำอะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้คร่าวๆเนาะเพื่อนเนาะ แล้วทีนี้ แล้วเพื่อนๆน่ะ เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ไหม มันไม่ใช่อ่ะเราว่า ยิ่งไปทำร้ายเขายิ่งทำแบบนั้นอุ้ยไม่มีใครแบบ ไม่โกรธแค้นหรอกเราว่าถ้าเป็นวิญญาณก็คงจะ อุ้ย ก็คงจะแบบ สาปแช่งคนที่ไปจับเขา เพื่อที่มาทำพิธีนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวเลยนะ เพราะว่า ในละครน่ะ เราเห็น คุณหมิวอ่ะ เขาท้องแก่เลยนะเป็นสาวท้องแก่เลยแหละ แล้วเหมือนกับว่าเขาโดนจับแล้ว พอเขาตื่นฟื้นขึ้นมาอีกทีนึง เขาก็เห็น ผู้หญิง ที่เหมือนเป็น ทาสบริวารของเขาอะเนาะชื่อจันชื่อนางจันอะไรประมาณเนี้ยไปอยู่ใน ห้องแคบๆหลุมแคบๆอะเขาก็เลยรู้ว่ามันเป็นพิธีอะไรเขาก็ ธรรมดาเนาะเขาก็ หาทางออกอะไรมันอยู่ในหลุมไง นั่นแหละแล้วทีนี้ภาพที่เราจำได้นะ เขาเหมือนโดนตัดเสาแบบใหญ่ๆอะลงมาเลยอะ มะเขือไทยเรา นั่นแหละนี่เขาก็ตัดเสาใหญ่ๆลงมาแล้วมันก็ ตอนที่ยังไม่ถึงอะนะ ก็เหมือนกับ นางเอกอะคุณหมิวนี่แหละ คลอดไงได้ยินเสียงเว้เว้เว้ร้องออกมาน่ะนั่นแหละเราก็อุ้ยเราจำฝังใจเลยนะเนี่ยเราเรียกว่าอุ้ยพิธีอะไรน่ากลัวจังอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละทำไมเราถึงจำ พิธีอะไรแบบนี้ได้อะ มันเป็นแบบนี้อุ้ยหยาบอยู่นะเนี่ย ที่เขาบอกว่าขโมยดวงขโมยดวงก็คงจะเป็นแบบนี้ไหม แต่เราว่ามันโหดเกินไปเนาะ ดีนะที่ท่านแบบยกเลิกอะแล้วก็ เปลี่ยนเอาคนท้องคนมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้เนาะที่เขาชอบเอาไปทำพิธีน่ะ แล้วก็คนที่มีชื่อเป็นแบบสิริมงคลท่าน ก็จะโดนจับโดน อะไรอะเอามา ไว้ในหลุมแล้วก็เอา เสาอะ ฝังลงไปอะคนตายนะข้างล่างอะน่ากลัวมากเลยอะ เท่าที่เราจำได้เนาะในเรื่องอะ แล้วทีนี้ ยุคสมัยเนาะมันก็เปลี่ยนไปแหละ ท่านก็เลยยกเลิกประเพณีอันนี้ไปใช้แบบดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ดอกบัวที่มีชื่อที่เป็นแบบสิริมงคลเหมือนอย่างเนาะดอกไม้พวกดอกบัวอะไรแบบนี้เนาะเท่าที่เราจำได้นะเท่าที่เราเรียนมาน่ะ มันก็เป็นประมาณนั้นน่ะ อู้ดู อย่างเงี้ย คือมันแห้งหมดแล้วนะ มันแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวจะได้เนี่ย เก็บหมดเลย เก็บหมด เป็นขยงขยะก็ใส่ถุง มัด ทิ้ง ไม่เผานะจะไม่เผามันทำลาย บรรยากาศ มันยิ่งเปลี่ยนแปลงถ้าไม่ช่วยกัน เผาเนี่ยคนชอบเผาทีละนิดทีละหน่อยมันก็ไอ้นั่นนะแต่ว่าส่วนมากเขาจะไม่เผากันนะเขาจะใส่ถุง แล้วก็ทิ้ง แต่ถ้าเป็นพวกเนี่ยเหมือนเศษไม้เศษเนี่ยเนาะเศษใบเศษอะไรพวกเนี้ยเขาก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นปุ๋ยไปอะเพราะว่าหิมะลงพอมันละลายมันก็กลายเป็นปุ๋ยเนาะ โอ้ยตายแล้ว ถ้าเหนื่อยคือเราทิ้งไว้หมดเลยนะ <laughs> แล้วก็มาเก็บที่หลังอะไรประมาณนั้นอย่างนี้ก็เอาไปล้างแล้วใช้ได้อีกนะอย่างเงี้ย ใช้ได้เลยแหละ เนี่ยอย่างนี้อร่อยนะนี่ ทำซุปมะเขือ อร่อยนะเราชอบซุปมะเขือคือ number one ของเราเลยแหละ ใครจะชอบอาหารที่มันแบบ มันแล้วแต่คุณชอบเนาะของเราอุ้ยซุปมะเขือค่ะ ใส่ปลาเนี่ยยังอร่อย ซุปมะเขือใส่ปลา อร่อยอร่อยอาหารที่เราแบบเฮ้ยเอาสเต็กมาแลกเราก็ไม่เอานะ เราเอาซุปมะเขือ <laughs> เอ้า สมมุติเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราจะเดินตามหลังใครนะคนหล่อๆเดินมานะอุ้ยหล่อเหลือเกินนะร่ำรวยเหลือเกินอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็คนถือซุปมะเขือเดินมานะเราว่าเราเดินตามหลังคนถือซุปมะเขือ <laughs> เอาจริง ตลกตลกเพื่อน คุยตลกค่ะแก เครียดแกเครียดคุยเรื่องเครียดมันแหละ ข้างในนั้นก็เป็นเมลอนนะ เราปลูกพวกเมลอนเอาไว้อ่ะอันนั้นก็กันลิงกันอะไร กัน หมูป่ามีหมูป่าด้วยนะ แต่ไม่รู้มันกันได้ไหมนะ <laughs> ก็เห็นใน โดนควักลูกอ่ะออก สงสัยทานุกิไหม มันควักแต่ข้างในอ่ะเหลือมันก็ฉลาดฉลาดนะ เหลือก็แต่เปลือกข้างนอกอ่ะ แต่ไอ้ข้างในอ่ะโดนควักออกมาเลยอ่ะควักออกมากินออกหมดเลยอ่ะ ขนาดเราก็เนี่ยขนาดทำเป็นเน็ตไว้ขนาดนี้นะ ยังโดนเลยอ่ะ อันนี้ก็ข้าวโพด มันยังเล็กอยู่ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอได้กินเนาะ ว่างๆ มาตั้งแต่เช้าๆมันไม่ร้อนมาปลูกทิ้งไว้ <laughs> แตงโมลอยฟ้าเคยเห็นไหมแตงโมลอยฟ้า <laughs> เอาไว้ข้างล่างสัตว์มันกินไงก็เลยจับลอยฟ้าเลย <laughs> เออมันเหลือนะ ฮาดีเหมือนกันอะ <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยได้กินอย่างเงี้ยได้กินไอ้ที่จับลอยฟ้าอย่างเงี้ยได้กินนะ <laughs> เนี่ยหาว่าจะเนี่ย ดูอย่างสวยเลยอะ เก็บไปแล้วนะไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วเขาก็ ขึ้นมาใหม่อะ เดี๋ยวจะเก็บ ใช่ใช่เก็บไปใส่ไอ้นั่นไว้ ยิ่งเด็ดยิ่งออกเนาะ นั่นแหละแล้วก็อยากมาคุยกับเพื่อนเรื่องไอ้อะไรนะ ขโมยดวงอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะมาทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอุ้ย ถ้ามันทำได้เนี่ยกรรมหนักเลยนะ ทำเอาชีวิตคนน่ะ กรรมหนักเลยนะ ไม่มีใครเขาอยากโดนพรากชีวิตไปก่อนที่แบบถึงเวลาอันควรน่ะแล้วเวลากรรมโดนเอาคืนนะ อู้หลายเท่าเลยนะ แล้วยิ่งคนที่ทำพิธีเนี่ยพวกพราหมณ์พวกอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่ทำพิธีโหดๆอย่างเงี้ยเราว่าเขาจะต้องโดนกรรมหนักมากเลยอะ่ะเพราะว่า ถ้าเขาบอกว่ามีสมาธิมีอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าคนที่ไปทำสมาธิทำ ไม่ดีทำผิดอะไรแบบเนี้ยนะจะโดนลงโทษอ่ะมันกรรมหนักเลยนะอุ้ยหนักจริงๆอ่ะอย่าไปทำเด้อไอ้ แบบนั้นแต่ว่าพิธีนี้มันก็ หมดแล้วเนาะแต่ว่าเพื่อนๆเชื่อไหมอ่ะ เราไม่เชื่อกับเรื่องพวกนี้นะ ขโมยดวงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ เราศาสนาพุทธนะ ถ้ามีสตินะ ไม่มีใครมาทำอะไรพวกเราได้หรอกเอาจริงมันอยู่ที่ตัวเราหมดแหละ คนเรามันก็มีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ บุญกรรมตั้งแต่สมัยเก่าอะไรแบบเนี้ย ถ้าเคยช่วยใครมา เขาก็ตามมาช่วยเรา ในชาตินี้เราเชื่อเรื่องภพชาตินะ สะสมมาเคยเกื้อกูลกันมาก็กลับมาเจอเกื้อกูลกันอะไรเงี้ย อ้าว ก็ลองคิดดูสิ คำโบราณที่เขาบอกอะไรนะสอนศีลไม่กินกันเออใช่ใช่ใช่ แค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบละ ไม่รู้เขาไปทำอะไรมาให้อะ ก็รู้สึกไม่ชอบแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าเคยจองกรรม กันมาตั้งแต่ชาติก่อนๆนะเนาะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยใช่นะ ไม่อย่างนั้นก็ ไม่ได้ตามแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อยทำไมถึงไม่ชอบเขาอะไรประมาณนี้แหละ อุ้ยถ้าใครได้นั่งสมาธิแล้วไปเห็นอะไรแบบเนี้ยก็คงจะเชื่อเนาะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงอ่ะ อุ้ยเยอะเยอะอยู่นะ ยิ่งเด็ดยิ่งออกอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาไอ้นั่นอีก จะมาเอาไปใส่ไว้ใน ช่องแช่แข็งอ่ะ หน้าหนาว หน้าหนาวหน้าหิมะตกอ่ะ อย่างเงี้ย หากินยากนะ ไม่มีขายนะ ไม่มีขายเลย สั่งในช็อปไม่มีเลยอ่ะ โอ้ย เอามาแค่ตะกร้าเดียว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาบ่นๆให้ฟัง มาคุยเนาะ คุยๆให้ฟัง แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงคะกับเรื่องขโมยดวง เราไม่เชื่อเรื่องนี้นะ แล้วถ้าใครทำอ่ะ เราว่ามันกรรมหนักเลยแหละ ถ้าเขาทำได้เลือก จริงๆแล้วการเจริญสมาธินะ ใครเหมือนเดินสายพุทธะ สายพระพุทธองค์อย่างเงี้ยเนาะ เราศาสนาพุทธเนี่ย จะไม่ทำเรื่องแบบนี้เด็ดขาดนะ เขาเรียกว่าสามัญสำนึกไหม กลัว กลัวการทำบาป อุ๊ย เสียงดังแล้ว เราว่าเราไปก่อน แล้วค่อยเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย